HybridX ครับผมเกมนี้จะได้เลือกก่อน
ใช่
แบนไฮยาเตะและเอรันดอร์นะฮะ ราวนะแบนเป็นซาต้าแล้วก็ซิป
นะ ใช่ครับผมเอาละครับมาดูกันต่อนะครับตรงนี้แบนไฮยาเตะเข้าไปครับใน phase ที่หนึ่ง มีแผนอะไรเฉพาะหรือเปล่าครับ HybridX อยากจะเล่นตัวมีเกราะตัวหนาๆหรือเปล่ามาหลอกซีเนียลอะไรแบบนี้ แหม น่าสนใจ
ตัวเองเล่นไปแล้วด้วยฮะแชงส์
แต่ดูแบนตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงลงพอสมควรนะปกติก่อนหน้านี้มีแบนตัวเรียวมงเรียวมะมีอะไรเริ่มมีการเปลี่ยนแบนนะครับ เรานะตอนนี้ปล่อยเรียวมะให้ HybridX ครับผม
คิดนานมากอะเกมนี้
มีเรียวมะมีหลายๆตัวนะมีการแบนเปลี่ยนแบนนั่นแหละ HybridX ก็มีการตัดตัวไฮยาเตะอย่างที่เห็นครับแล้วนี่ อยากเล่นโอเมนเหรอสลับกันเล่นหน่อยไหมรอบนี้เอามาเป็นอาเลนแทนครับนี่ ล็อกไปแล้วปั๊บ อาเลนเปิดมาเลยอยากเล่นโอเมนก็จัดมาครับผมตรงนี้ เปิดมาเป็นอาเลน first pick ครับผมซึ่งก็พอเข้าใจได้นะว่าตอนนี้ตัวเลน Dark Slayer ตัว fighter มันหาเยอะแล้ว นะครับเริ่มหาตัวที่เรียกว่า 1-1 แข็งแกร่งนะครับหยิบมาใช้ก่อนครับผม ตอนนี้มองไปเป็นซินเนสเทรียแหละ แต่ว่าผมเห็นในซีรีส์4เกมเนี้ยที่ผ่านมาเนี่ยเรานะเหมือนมีค่อนข้างมีแผนที่เหมือนซ้อมมาแล้วอยากลองอะไรหลายๆอย่างประมาณนึงเลยนะ คือเปิดมาต้นเกมแล้วเนี่ยอาจจะแบบฟังดูแล้วพลิกมันมีความงงแล้วเลี้ยวมาเป็นริกเตอร์
เล่นไปหรือยัง
ริกเตอร์ผมจำได้ว่าเรานั้นน่าจะยังนะ
โอ้
ฮะ HybridX เล่นนะครับผม
ปล่อยหลุดมานานมากทีเดียวนะ
ใช่ HybridX เล่นนะครับแล้วราวนะหยิบไปเป็นอิกนิสกับริกเตอร์เพราะว่าเขาปล่อยหลุดมาด้วยแหละนะครับผมก็ได้โอกาสในการเล่นนะครับตรงนี้ เพราะก่อนหน้านี้จะแบนเป็นริกเตอร์เอเลนดอร์มั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะครับ แล้วตอนนี้ก็นั่นแหละมาแบนเอเลนดอร์ไปแล้วเรียบร้อย ครับเป็นริกเตอร์อิกนิสเล่น team fight ตัด fight ค่อนข้างโหดเลยเนี่ยเฮีย
HybridX เป็นฝ่ายเลือกเองด้วยนะฮะว่าสนใจที่จะแบนไฮยาเตะมากกว่าริกเตอร์
ดุทีเดียว ใช่ เหมือนมีแผนอะไรในใจอยู่ที่เราไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าไฮยาเตะมันขึ้นชื่อแล้วหนึ่งคือปลดเรื่องของ carry ป่า double carry นะครับ แล้วก็เรื่องของ fighter ต่างๆนะที่ไม่ค่อยชอบหน้าไฮยาเตะในเลนเท่าไหร่ฮะ ไปครับมองไปที่ยอนนะอย่างที่บอกช่วงนี้ยอนกำลังมานะผม แต่มาในหลายๆความหมายแล้วแต่ comp นะฮะ
damage มันเวอร์วังจริงๆนะ late game แต่กว่าจะถึงตรงนั้นก็นานมากเหมือนกัน
ใช่ครับเป็นเอลสูที่เหมือนจะมาไวกว่าแทนครับแล้วเป็นมาจ้าไม่ได้เห็นนานนะมาจ้า
เอลสูมาจ้าอย่างนี้นี่ดูเหมือนว่าจะอยากเล่น carry ป่า
กลิ่นค่อนข้างแรงนะเอากลางมารับนะแล้วก็เป็นเอลสูที่ wave clear ค่อนข้างไวและช่วยเติม damage ต้นเกมได้
ลัมเบอร์ไหมฮะ
ลัมเบอร์ก็น่าสนใจนะ ว่าเฟส
เครสฮะ
อ่ะก็เหตุผลก็น่าจะดับตรงๆนะเฮียเนาะไปไล่ปาดเอลสุนั่นแหละครับผม ตัวแคลง carry ทั้งหลายแต่ว่ามีแผนอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า และในขณะเดียวกันชาเมเปิลผมเคยเห็นเล่นเครสอยู่นะก็คือไม่แปลกใจในตัวละครที่หยิบนะครับผม
โถมหนักทีเดียวนะฮะราวนะริกเตอร์เครส
โถมหนักมาก มากจริง
ตัวอื่นนี่ยังมีอีกไหมฮะจะแบนเรียวมาต่อหรือเปล่า
โอ้ไปฮะ ลิกเตอร์เครสอีกนิด teamfight ระเบิดมากนะเรานะแต่ว่าเรื่องเลนไม่แน่ใจนะว่าจะคุมได้หรือเปล่า แต่ teamfight 5นี่ไม่เถียงครับผม ว่าโซนว่า AOE ว่าล้วงเนี่ยเอาหนักเอาเยอะฮะ
เรานะจะแบนเป็น คลิกแน็กแล้วก็เพนอีกหรือเปล่าครับแบบนี้ HybridX เล่นสลิมไปแล้วนะฮะแบนทิ้งเอง
ครับผม
แบนคูเลนฮะ
โอ้ เรานะแบนเหมือนเดิมเดะเลยนะแต่เปลี่ยนจากเพนเป็นคิวเลนนะก็มีสลับกันนะ
ก็สลับกันอยู่อย่างเงี้ย แต่
สลับกันเพนคิวเลน
จะเป็นคลิกแน็กตัวหนึ่งแล้วก็เพนกับคิวเลนสลับกัน
คือแบน phase 2เรานะนี่เหมือนจี้เหมือนเดิมครับจี้ไปที่ตัวของคิวเรียสครับ HybridX ตอนนี้ jungle ยังไม่เปิดนะครับผม jungle ไม่เปิด
เหมือนถ้าเห็นว่าเลนกลางเป็นตัวอะไรแล้วถ้าเป็นเลนกลางเวทก็จะแบนคิวเลนแทน
ครับผม คือง่ายมีข้อมูลในการแบนแล้วแต่แผนฝั่งตรงข้ามแหละนะครับ
แต่คลิกแน็กนี่คือตลอดไป
Hybrid X ใช่แบนตลอดเลยนะครับ Hybrid X เหลือโอ้เขาเรียกว่าไม่ใช่ไงไม่ได้เหลือสิแต่บอกแบนไป2ตัวเป็น carry ป่าหมดเลยนะครับผม2ตัว
ทั้งที่เหมือนจะอยากเล่นเองซะด้วยซ้ำถ้าดีไม่ดี
ใช่
แต่เลือกที่จะแบนทิ้งเองอะ
นะแต่เรานะจริงดู comp ก็มีโอกาสเป็น carry ป่าค่อนข้างสูงเลยเนาะนะเพราะว่าดูแบบแถวหน้าชัดเจนมากฮะ ว่าเป็น carry ป่าสักตัวหนึ่งแต่ตอนนี้ถือว่าก็หายไปเยอะนะ carry ป่านะ
ถ้าเป็นเลนมังกรก็ยังพอเป็นไปได้อยู่เหมือนกันฮะอาจจะไม่ได้ fix ว่าต้องเป็นป่าเท่านั้น ยอนก็เป็นตัวเลือกที่ดีฮะในการเล่นเจอกับเอลสุที่แบบเน้นที่จะดัน wave อย่างเดียวเลย
ครับผม เป็นตัวของยอนครับตัวที่4หยิบมาแล้ว โหแถวหน้าแถวหลังชัดเจนแหละนะครับคือถ้าเกิดว่ายอนดันไว้ได้ในช่วง late game ก็ เต็มที่ครับผมเพราะว่าแถวหน้าเขาหยิบมาแข็งมากพอสมควรแล้วนะครับ ทั้งเฟรชทั้งริกเตอร์ทั้งอิกนิสคือไม่ใช่เล่นในลักษณะที่ล้วงเขาอย่างเดียวครับแต่จะตั้งโซนก็ได้อยู่นะครับ แต่ไอเบกนี่จะเอาตัวหนามาเลยครับขอหน้าหนาๆครับผม ซีเนียลคิวกรอดแล้ว โอ้ซีเนียลมาจ้าคิวกรอดที่ยืนแถวหน้าได้ทั้งวันเลยนะครับ แต่ว่า damage จะขาดหรือเปล่าอาจจะต้องรอดูเรื่องของการฟาร์มนะฮะ ว่า damage ที่เหลือมาจะมากพอไหมสำหรับการที่จะหยิบคิวกรอดมาแล้วต้องรอไปในช่วง late game ฮะ
คิวกอดป่าฮะ
กลายเป็นคิวกรอดป่านะครับ มาหลอกมังกรเอ้ยมาหลอก
น่าจะเป็น support
roam มาหลอก roam แหละขออภัยครับเป็นมาหลอก roam
ลาบนา last pick ครับมูรัด ล็อกเลยไหม เป็นตัวที่รังแกมาล็อกได้ดีมากอยู่แล้วฮะ
โอ้จริงๆดีหลายๆตัวนะเนี่ย ทั้งเฟนิกเองหรือว่ามูราดเองก็ได้อยู่ฮะ
แต่ต้องหาอะไรสักอย่างที่ทำให้คิวกอดเล่นยากขึ้นแหละฮะ
ครับผม
เพราะว่าเครสนี่ก็โดนคิวกอดเล่นงานหนักอยู่ ต้องมีอะไรสักอย่างที่เวลาที่คิวกอดกำลังไล่ตีเครสอยู่เนี่ยหรือตีอิกนิสอยู่เนี่ย แล้ววันนั้นจะต้องแบบได้รุมใส่คิวกอดให้แบบเต็มที่นะฮะซึ่ง 2 carry ก็เป็นทางที่ทำได้เหมือนกัน
ใช่ครับ เป็นเฟนิกครับ last pick มาแล้วครับจากราวนะครับผม
ดูเป็น
ก็เป็นตัวแกล้งหลายๆตัวของ Hybrid X เลยนะ เฟนิก last pick ถือว่าน่าสนใจครับราวนะ
แต่ปัญหาน่าจะอยู่ที่ยอนมากกว่าฮะถ้าเกิดมองกันโดยรวมแล้ว ถ้าเกิดยอนได้เกิด ยังไงให้บิดเอ็กซ์น่าจะทน damage ตรงนั้นยากฮะ
ใช่ โอ้แต่ว่าทางตัวของ Hybrid X นี่พลังในการไดค่อนข้างหนักเลยนะ ไดโหดจริงครับ แล้วประเด็นคือไม่ใช่ไดอย่างเดียวนะ CC ต่างๆนะครับเรื่องของการบุกเนี่ยถือว่าได้เยอะจริงแต่ว่าเรื่อง DPS เนี่ยก็อยู่ที่จังหวะแล้วกันนะถ้ามีจังหวะได้ยิงมันก็อาจจะดีนะครับแต่ว่าถ้าไม่ได้เลยก็โดนย้อนลูดจนตายนั่นแหละนะครับผมนะเพราะว่า ดูจากแล้วทางตัวเรานะเนี่ยไม่ได้มี damage ในแหล่งเดียวด้วยนะเขามีเฟนิกด้วยก็มียอนด้วยนะเท่ากับว่า carry 2ตัวนี้ที่เขาหยิบมาในเกมเนี่ยผมว่าดูจะเหมาะกับ comp ที่สู้นะครับกับ Hybrid X ได้ดีมากทีเดียวนะครับ
เกมนี้ น่าจะ teamfight ใหญ่
ใหญ่ใหญ่
มากๆเลยนะฮะน่าจะใช้เวลาฟาร์มกันสักพักหนึ่งเลย
ใหญ่มาก ใช่
ช่วงต้นเกมอาจจะไม่ได้ดุเดือดมาก
ครับ
อาจจะมีอยู่ที่ตรงแถวๆเลนกลางบ้างอะไรพวกนี้แต่ว่า น่าจะเน้นฟาร์มกันหนักๆเลยนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลนยอนเนี่ยต้องทนเอลสูให้ได้
ใช่ครับ เพราะว่าต้นเกมผมว่าเรื่องสตาร์ทเนี่ยทางตัว Hybrid X มีโอกาสในการคุมเกมอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าตัวของทีมเรานะเนี่ยมันมีความช้าเนาะกว่าจะแบบมีความเก่งความอะไรก็กลางเกม
ครับ
late game นะครับในขณะที่ Hybrid X จะเล่นบวกก็ย่อมได้นะ เพราะว่ามีมาจ้ามีเอลสุมันมีปัจจัยที่จะแบบไปดงไปได้เขาได้เยอะทีเดียวนะครับผมก็ต้องมาดูกันครับว่าแผนนั้นจะสำเร็จหรือไม่ แล้วยิ่งเป็นมาหลอกโรมด้วยเนาะก็คือน่าจะอาจจะวางไว้ตั้งแต่แรกแล้วเพราะว่าไฮยาเตะเนี่ยมันก็เป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าอันหนึ่งตัดตัว double carry แล้วเป็นตัวละคร carry ที่เลี้ยงตัวเองได้ ซึ่งเกมนี้มันเกมที่ 5 ตัว carry บุฟเฟ่ตัวเองได้มันค่อนข้างน้อยแล้วนะครับผมมันก็ต้องเป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่งในการ draft นะบีบเข้าไป นะ
มาล็อกเจออิกนิสนี่ก็เซ็งๆหน่อยเหมือนกันแล้วฮะ แต่ว่าคิวก็อตนี่ไม่กลัวอิกนิสเลย
และ ครับผม แล้วนี่คือมาตัดเขาครับผม ภาพที่เคยเห็นครับ
เอา
เอาตัดแดงไปครับเป็นแฮมที่
แชงไปช่วยเขายิงเฉยฮะ
นะฮะเป็นจังหวะพอดีซิทคอมจัดครับผม กลายเป็นตัด buff สำเร็จไป1 buff ครับผมเฟนิกกลับไปการ buff ทันทีครับหลังจากที่เปิดมา
โอ้ได้ 2 ตัวครับไบดิส
คุ้มเลยนะบุกมาคุ้มเลยครับ แต่ว่าอาเลนพยายามจะไปป่วนตรง buff แดงฮะเจอลิกเตอร์ดักไว้ก่อนครับไม่ได้เข้าไปตัดป่าของทางแครี่กองครับผม
มาช่วยเน้นดันเลนให้กับตัวของยอนนะฮะเอลสูเองก็สู้ยากครับแบบนี้
ครับผม โอ้แต่ว่าพลังในการ wave ก็อย่างที่เห็นนะ HybridX มีโอกาสในการ wave clear แล้วก็อาจจะต้องรอเวล4ก่อนนะตอนนี้อาจจะต้อง wave แบบน่ารักน่ารัก เล่นไปก่อนนะ
จะเอ๋ปาดไม่โดนนะฮะ
โอ้ จะเอมาเหมือนกันครับตรงนี้โหเซเว่นเคทูครับจัด combo ชุดใหญ่ทีเดียวอะคิวเรส
โอ้สแนปไม่โดนนะเมื่อกี้ยอน ถ้าเมื่อกี้จับเบกินส์ได้อาจจะเจ็บหนักกว่านี้ดีไม่จะถึงตายเอาฮะ
ครับผม เกมก็ค่อนข้างนิ่งๆไปก่อนนะทั้งคู่ต้องการฟาร์มแหละเนาะนะครับทาง HybridX ถึงแม้ว่าจะโบกต้นเกมแต่ว่าอาจจะต้องรอ4นะครับแล้ว jungle ไปคิวกรอดด้วยนะครับก็ใช้เวลาในการฟาร์มนะ เช่นเดียวกับราวนะนั่นแหละครับ โอ้แต่ราวนะนี่คือแรงนะ <laughs> carry late game นี่คือแบบโอ้โห ผมก็ชักไม่แน่ใจว่าคิวกรอดจะมาทนอะไรในภาวะแบบนี้ได้นะเพราะว่า
เจ็บเจ็บเจ็บ
มีแต่ตัว carry ยิงเจ็บๆฮะ late game โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาหนักครับ ไคโตครับจังหวะสวนมาเหมือนกันครับริกเตอร์ฮะ
ต้องวิ่งฮะไม่ยอมให้ยืนฟาดแน่นอน
นะยึกยักยึกยักนะตาม
ต้อง
step
เล่นฟรีเท่านั้นแหละฮะสำหรับตัวของริกเตอร์
ครับ ใช้เครื่องไม้เครื่องมือเป็นประโยชน์ครับและบุกมาที่ buff แดงอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โห
โอ้
skill เหมือนเฉี่ยวไปนิดหนึ่งอะ พยายามจะมาป่วน
บาดิสลึกหรือเปล่ายอน
เหมือนอยากลองไล่ไปอีกครับลึกจริงๆแหละครับผมปาดเข้ามาหนึ่งทีครับเหลืออีกหนึ่งดอกครับเรียบร้อยครับย้อนออกไม่ได้ครับผมตรงนี้แล้วมีคนตามมาต่อนั่นคือคิวเรียสมาไล่ปาดครับแล้วบีกินนะเซเว่นเคทูไปไล่ครับวิ่งเข้าป้อมไม่น่ามีปัญหาและเป็น double kill และจะเกี่ยวเซเว่นเคทูไปด้วยครับจะจุกไปด้านซ้ายแต่เจอเขาดักและล้อมไว้หมดครับขอสักนัดหนึ่งเกี่ยวเข้ามาและเรียบร้อยครับ3ศพที่แลกเข้ามาโดยที่ไป invade ไม่สำเร็จด้วยฮะ
วิ่งเข้าป่าเขาเองฮะตายหมู่กันไปเลย
ก็เสียหายเหมือนกันนะครับช็อตนี้
แล้ว3ตัวนั้นนี่เป็นมาจ้าได้ไป2 kill 1 assist นะ ยิ้มยิ้มเลยครับเลนกลาง
โอ้แล้วมาจ้าที่มีเงินต้นเกมเยอะๆนี่น่ากลัวนะเฮียเนาะโดยเฉพาะ comp แบบนี้ของ HybridX ครับผม
วิ่งยาวแน่นอนแล้วฮะ
ยาวจริงฮะ
ด้านล่างน่าจะเจอกันบ่อยหน่อยฮะสำหรับมาจ้ากับยอนวิ่งลงไปมีสิทธิ์ dive สูงเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ โอ้แล้วหนักเลยครับคู่นี้ ต้นเกมของ HybridX ดูเหมือนว่าจะสวยกว่าที่คิดนะครับแต่ว่านี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของเกมนะฮะ
โอ้โดนหลบได้สวยให้ใครได้กล้อง
ครับผม ก็ถือเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยกลัวอะไรมากครับกับการโดนล้วงที่มันพอจะหลบออกได้ด้วยตัวเองเนาะ Rolling Lightning อะ
โอ้เจ็บ
สบายใจโอ้โหแฮมเข้ามาไล่ครับโอ้โหแล้ว Mark of the Hunt ครับผมสวยๆเลยครับ3ตัวเปิด Metamorphosis ลงไปตรงนี้คิวเรียสโอ้โห hard shot เฉียดหน้าครับแต่คิวเรียสโดนตัวของทางด้านเนี่ยปลาหมึกครับไล่ไถเข้ามาชาเมเปิลโยน skill ไป2ตัวครับแชงจะเข้ามาเติมครับฟลิกจะหนีครับผมจะหนีไปหนีได้หรือเปล่าไม่รู้บายดิสตามเข้ามาเติมต่ออีกดอกหนึ่งครับผมโอ้โหอย่างเจ็บอะ
งัด ชาเมเปิลยังไล่อยู่นะฮะ
โอ้ตัดนกได้สวยครับแชง นะแย่งนกได้แต่โดน buff แดงตรงนี้ครับผมแล้วเซเว่นเคทูไปยัด LE ใส่ครับโอ้โหเดินตัวแนบกำแพงพอดีครับเซเว่นเคทูกลาด skill ไปโดยอิงนิสฮะ
อเลนพยายามจะวิ่งมาเติมด้านหลังแต่ว่าไม่ทันซะแล้ว
โดนไล่ไปแล้วเนาะ โอ้
เงินเท่ากันอยู่ฮะห่างกันนิดหน่อยเท่านั้นแต่ราวนะ ได้เพิ่มคืนมาบ้างแล้วหลังจากที่เสียไป3ตัวก่อนตอนแรก
ครับแต่ว่าเราวันนั้นนี่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามแต่ว่า buff แดงคือจุดนัดพบทุกรอบครับผม จุดนัดพบของจริงฮะ ด้วยความที่ป่าตัวเองก็นั่นแหละครับเป็นคิวกงคิวกรอดฮะต้นเกมปากสงปากเสียงอาจจะดูไม่ได้เยอะขนาดนั้นเหมือนกันนะฮะ อยู่ที่จำนวนแหละนะไพเอ็กอยู่เท่าไหร่อะไรอย่างงี้
เอาติยัดเลยเหรอฮะ
โอ้โหโอ้โหไถเข้ามาครับไถหนักครับต้องมีช็อคมาตัด wave creep ครับผมอ่ะ creep หมดครับด้านหลังมีไคโตะมากดตัวแข็ง save เวลาแต่โดนมูนแฟลตครับแคดี้กล้องมุดทันหรือเปล่าแต่เจอสแนปเปอร์ครับโดนเก็บ kill ไปเรียบร้อยฮะ แต่พยายามจะเกี่ยวไว้แต่ตัวนี้น่าจะเกี่ยวยากหน่อยครับผม
คิวก๊อตมาด้านซ้าย
เอาแล้วเซเว่นเคทูน่าจะซวยครับช็อตนี้ครับผมสไลด์ใส่เข้ามาครับแฮมรองัดช่วยอยู่แหละนะครับสันเข้ามาเจอตัวแฮมไม่พยายามที่จะหยุดครับผมมีมาร์คเดอะฮันครับยืนเกี่ยวไว้ก่อนในจังหวะนี้คิวเรียสกลายเป็นโดนจะสวนไปเกือบตายครับแฮมน่าจะอยากได้เซเว่นเคทูน่าจะอยากตามแต่มันไกลเกินไปแล้วฮะ
วิ่งตามต่ออีกสักหน่อยพยายามจะเข้าไปแทงป้อมให้ชาเบเบิลแต่ว่านั่นคือมาล็อกฮะตายยากเกินไปหน่อย
ใช่
ด้านล่างยอนฮะ ขอฟาร์มต่อแล้วกัน
อ้าว
ไคโตะเข้ามาเดอันซันเซ็ตปาดไปแต่ว่ากดสแตนไว้ก่อนแล้วพยายามจะโดดข้ามกำแพงไปปาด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 แต่ว่าโดนไบดิสเก็บไปได้อยู่ดี
โอ้ แต่มีกินตามมาพอดีครับ flicker และผ่านจังหวะใน้การยิงก่อนมีตัวแข็งพอดีครับสไนเปอร์กดแข็งได้เกือบเป๊ะแล้วเมตามอร์โฟซิสขาดอีกหน่อยนึงจะเข้ามาเก็บแต่เลือดเด้งนะครับพยายามจะเก็บแล้วแต่ว่านั่นแหละครับ
โอ
shutdown ไปโดยชาเมเปิลครับผม
แครี่กองกระโดดหนีป่ะ
พยายามจะขายใช่ครับขายอยู่ครับเป็นตัวตีใกล้2ตัวครับผมจะตามต่อก็ไม่น่าสวยครับเป็นเฟนิกซ์ฮะ
ไล่ยากอยู่ว่าเฟนิกซ์ ชาเมโปเกมนี้คือเล่นแบบ ไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นเลยฮะ
ครับผมดูชิวนะ
แต่ก็ต้องระวังให้ดีฮะว่าบางครั้งบางทีเราชนะเองเป็นฝ่ายบุกแล้วเข้าไปตายเองก็มี ยังไงยังไงแล้วแต่ก็อยู่ที่ความพอดีด้วยนะ
ครับผม ดูด้านล่างป๊าบเข้าไปครับผมโอ้โหเจอจังหวะดักด้วยนะฮะ
โอ้แล้วร่วง ไม่ใช่แค่ชาเมเปิลแคริกองเองก็บุกลึกได้เหมือนกันแล้วตรงนี้
ใช่ครับ ไอ้ครับเบิร์ดใส่มาโดยตัวของไคโตะครับแฮมก็เหมือนเดิมครับเจอปุ๊บก็ไม่คุยครับ
ฟิก
flicker รอบนี้เสียไปด้วยฮะ
เสียเยอะไปเลยฮะตอนนี้ เงินห่างกันอยู่ที่ประมาณพันนิดๆนะฮะราวนาดำอยู่
ครับผมแล้วมาแล้วครับจุดนัดพบตรงนี้ครับโอ้โหมาทุก buff แดงเลยครับสังเกตได้ไม่ยากเลยครับว่ามาตลอดนะเหมือนเป็นจุดนัดพบที่เราจะต้องมาเจอกัน
เอาตีแล้วใช่ไหมพวก
ใช่ครับเมตาบอลไปแล้วในจังหวะนี้แต่ว่าจังหวะอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะฮะ ไล่รูดเลือดของสไนเปอร์ไปฮะ
ไม่ได้ได้อะไรขึ้นมาขนาดนั้นฮะ ด้านล่างป้อมเหลือนิดเดียวจริงๆครับไบดิสน่าจะอยากแบบขอสักหนึ่งปรึด
และ <laughs> ขอไปปั๊ม stack passive แป๊บนึงอะไปยิงรูดอีกทีนะ ไหนครับปั๊บโดนไปหนึ่งดอกแต่มาหลอกยืนมองอยู่นะครับรอจังหวะอยากจะปาดสักทีหนึ่งปั๊บเข้าไปครับลาดโดยทางตัวชาเมเปิลนะ
นึกว่าจะเป็นมาล็อกได้ซะด้วยซ้ำเมื่อกี้
น่าเหนือคูดาวจะเหลืออยู่หน่อยหนึ่งนะฮะโอ้แต่ปาดเข้ามาก็เจ็บอยู่อย่างที่เห็นครับว่า ดาบแดงด้านบนหัวมันขึ้นอยู่ครับผมโอ้โหแล้วเป็นข้อเลยฮะ
เริ่มจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ฮะ
ฮะแล้วช็อกลงไปเหยียบครับผมดาบแดงอยู่นานมากครับปาดเข้าไปอีกหนึ่งทีแล้วมีกินได้เล่นเยอะแต่ยอนยิงเจ็บเกินมีเอลสูยิงรอดเข้ามาแต่เอลสูทำไมเงียบไปล่ะโดนล้วงนี่ถามได้นะครับริกเตอร์ครับผมไปล้วงใส่ตัวของแชงส่วนสไนเปอร์ครับผมบอกไม่ไปลุงมาอยู่ตรงนี้ก่อนแต่ลุงบอกลุงขัดขืนแล้วมีแชงมาช่วยแต่ถามว่ากลับยังไงมีใครรู้ไหมบอกเลยว่าโอ้ตัวใครตัวมันแล้วกันครับจังหวะนี้ไปแล้ว
โอ้ยแต่ย้อนยิงยับ ลาก่อยจ้า
โอ้โหแล้วเขาจะให้กลับฟรีไหมไม่ครับแฮมกำดาบรอครับผมดาบปราณวารีวิ่งเข้ามาเช็คมาพุ่มล่างไม่เจอจุกมาพุ่มอีกพุ่มหนึ่งเปิดมาก็เดินฮันเข้าไปใส่ครับผมซึ่งตอนนี้โอ้โหอันติมาแล้วครับผม
รีบจ้วงไปหน่อยฮะโดนลมล้วนๆเลยคิวเรียสก็เลยได้ฟรีอยู่ที่ด้านบน
ใช่ นี่คือข้อดีนะเฮียเนาะคือทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้นครับ Curious กินสเปซไปเต็มฮะ
ได้เงินขึ้นมาบ้างฮะตอนนี้อยู่ที่ 5,000 โกลด์ ซึ่งก็เท่ากับเฟนิกซ์พอดีแหละฮะซึ่งเฟนิกซ์ก็ใช้เวลาฟาร์มด้านบนไปเยอะเหมือนกัน
ครับผม โอไปเก็บป้อมไปเรียบร้อย
ได้ปอมไปจนได้แค่นี้กล้อง
ได้สักทีเนาะหลังจากที่แบบพยายามมานานนะป้อมนี้ ก็จะมาบุกปั๊บฟ้าครับผมทาง HybridX เห็นแล้วนะครับเปิดนี่ครับ ulti วิ่งเข้ามาใส่กับเดดแอนซันเซ็ตเป็นลมข้างคือเลยครับผม
โอ้ย
เมตาบอลซิสตรงนี้มาเป็นการเอาตัวรอดในการออกไปจากตรงนี้ฮะ
เสียเองอีกแล้วฮะทุกครั้งที่เราพนะพยายามจะบุกป่าดูเหมือนว่าจะโดน HybridX รู้ทันตลอด
มาแคมบ้างมาอะไรบ้างครับโอ้ยไขโตครับเอาโอ้
โอ้ยไคโตะ ฟิกเกอร์มายืนอึ้งแล้วก็โดนบาดิสเก็บไป
ใช่ครับน่าจะโดนรูดไปตรงนั้นในช็อตสุดท้ายพอดีฮะ โอ้แล้วทำเป็นเล่นไหมฮะตอนนี้ยอนก็เหมือนจะ ค่อนข้างมีเงินนะเฮียนะ
รวยมากฮะ 5,200
ใช่ครับไม่ได้จนเลยนะครับยอน โอ้แล้วดูว่าความซอย
คือ นอก จาก jungle ทั้งสองแล้วก็มียอนนี่แหละที่เงินเยอะที่สุด
แล้วเข้าไปกลางวงปาด
เอาแย่งได้ด้วยครับพี่กินส์
โอ้โหแย่งได้สวยครับตรงนี้วิ่งด่วนครับสปินแล้วใช้2คนแย่ง Dark ครับ
แลกชีวิตกันไปฮะพี่กินส์โดดใส่เลยฮะสู่วาฮัลล่า
โอ้ แต่ก็คุ้มแล้วนะเฮียเนาะ support แย่ง Dark Slayer ไปครับตายไปก็ไม่เสียดายฮะ
แต่ต้องดูเวลาตรงนี้ 20 วินาทีทางเราน่าจะได้อะไรคืนมาบ้างไหมถ้าไม่ได้ก็เป็น HybridX ที่คุ้มกว่าเยอะๆเลย
ถือว่าพยายามไม่ดีครับในจังหวะที่ไม่ทันอุ้ยจังหวะจะดักเขาเจอเขาสวน
โอ้ยโอ้ยเจ็บ
flicker หนีเข้ามาเดดแอนซันเซ็ตเข้าไปแล้วเจอรำดาบโดยทางอันเลนนะ
นัดสุดท้ายไม่ออกฮะเอลสูเลยรอด
ใช่ครับจังหวะกอแฮมไปไกลเลยครับเข้าไปขั้นไฟครับผมในขณะที่ด้านหน้าเจอยอนรูดเข้าไปครับโอ้โห
แหมไปนู่นแล้วฮะ ถ้าหยุดบายดิสไม่ได้นี่น่าจะ
damage ยอน
หนักอยู่นะ teamfight หน้าที่นี้น่าจะเป็นของไคโตะกับสแนปเปอร์ฮะ
ครับผมจริงๆผมว่ายอน2ชิ้นนี่มันเริ่มแรงอย่างเห็นได้ชัดแล้วนะฮะ
มันเป็น2ชิ้นที่เป็น critical damage นั่นแหละฮะ
ใช่ฮะ
ช็อกมา
ช็อกมาเกี่ยวได้ยอนครับผมแล้วเอลสุเข้ามาลอดพอดีโอ้โหเป็นช็อตที่สวยจริงๆครับตรงนี้เรียกว่าเป๊ะมากครับเพลงของ Hybrid X แล้วได้เก็บเซเว่นเกทูแล้วจะไล่ต่อด้วยครับได้เท่านี้ก็ดีแค่ไหนครับ
ช็อตเซตให้ฮะช็อกมาตึมกระสุนตามมาตั้มฮะ
โอ้โห พอเฮียบอกว่าต้องพยายามจัดการยอนโดนทันทีครับตอนนี้เฮียจะมาเป็นแนทเทอรีนไม่ได้นะฮะ
ตามสั่ง เขาเรียกว่าอาหารตามสั่ง
โอ้โหโดนสั่งเก็บนั่นเอง
สั่งอะไรได้อย่างนั้นนะ
ใส่เข้าไปครับน่าจะอยากบุกป้อมกลางอย่างมากครับพยายามจะ wave clear ครับและในขณะเดียวกันใช้ตัวคิวกรอดไป space ด้านล่างครับตรงกลางอยากได้มาแฮมไล่ตามมาจังหวะนี้เจอดักเข้ามาโดยตัวของเดดแอนซันเซตไขโตะปาดเข้ามาและแชงเก็บคิวไปฮะ
แล้วก็เป็น1-1ก่อนตอนนี้ฮะ
ครับแฮร์รี่ก็ไปเก็บตัวมาหลอกเหมือนกันครับผมตรงนี้ด้านหน้าชาเมเปิลจะตายแล้วแทงจนจะไม่ไหวครับได้เก็บ power สักทีครับผมตรงกลาง
ยอด โอ้โหจับให้ผมฮิวลั่นเลยฮะ
อุ้ย
เผื่อเหลือเผื่อขาดฮะ
เกือบตายนะเมื่อกี้น่าจะแบบมิดดำเลยอะหลอดดำเลยครับ
ครับ เมื่อกี้ไบดิสไม่ได้อยู่ในไฟนะฮะตายไปก่อนแล้วพอเกิดมาก็ไปเคลียร์ที่ด้านล่างแทน
โอ้ช็อกสวยนะเฮียนะจังหวะของบิกินนะโอ้โหฉายาถมชื่อก็แล้วบิกินนะจุดเริ่มต้นนะและตัวเปิดครับผม
ครับ สองครั้งเลยนะฮะครั้งที่ฆ่ายอนก็จากเขาไฟเมื่อกี้ก็จากเขาเหมือนกัน
โอ้แต่ช็อตด้านล่างติดตามอยู่เลยไอ้ที่เลี้ยง stack ดาบแดงแล้วแบบรอเหยียบต่อนี่คือดาบแดงทั้ง fight เลยอะ
ครับ
โอ้อันนี้ก็เหมือน <laughs> ตีครับแม่คู่นี้ โอ้แต่มาจ้าถึกมากเลยเฮียชิ้น3จะขึ้นแล้วนะ
ตามสูตรแล้วฮะ
ถึกจ้าด
ฟูดามกันไปออกเอจิส
โอ้ แต่เจอยอนเฟสก็ไม่ไหว <laughs> มาจ้าเจอยอนรุ่นก็ปวดหัวอยู่ฮะอยู่ที่การตั้งโซนกันจริงๆ แต่เกมนี้มาจ้าไม่ได้โซนฟรีคนเดียวนั่นคือข้อดีฮะนั่นแหละนะครับ
อย่างไรก็ตามคนเลือกที่จะซื้อของเป็นกึ่งอึดซะเยอะเลยนะฮะไม่ได้ออกมาเป็น
ใช่ฮะ
damage เพราะฉะนั้นการล้วงถ้าเกิดจะเอายอนให้ตายในชุดเดียวน่าจะเป็นไปไม่ได้
โอ้ยแชงแม่นมากนะช็อตนี้
อุ้ย
แต่นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับผมไม่ได้พูดชื่อคิวเรสบ่อยแล้วคิวเรสเล่นเงียบๆไปเลยครับเฮียแอบฟาร์มเงียบๆไม่บอกใครฮะ น่าจะรวยพอตัวเอ้ยซูมระยะเผาขนโอ้โห
เจ๋ง
อุกชะกันมากลิเกอร์หลบไปก่อนครับผมจังหวะนี้หลบได้สวยอยู่เหมือนกันครับแต่แลกมาด้วยความหวาดเสียวฮะ
กลายว่าได้ spell ได้ skill ใหญ่มาเฉยเลยฮะ Metamorphosis ของชาเมโป
ครับผม ฝั่งนู้นก็แบบเฮ้ยอยู่ตรงนี้เลยเหรอน่าจะแบบไม่รู้ว่าใครอยู่คิดว่ามีคนอยู่แต่ไม่คิดว่าน่าจะเป็นเอลสุครับผม โอ้เอลสุก็ตกใจอะ แต่มันเหมือนเป็นวิธีการเล่นที่ผมเห็นแชงค์ทำบ่อยๆนะเฮียผมไม่รู้เฮียคิดเหมือนผมป่ะนะ คือแบบชอบไปดักพุ่มแบบยืนนิ่งๆแล้วก็รอคนมาเช็คแล้ว disengage snipe ยัดอะ
เล่นเอลสูเหมือนยีน่า
หลัง คล้ายๆอย่างนั้นเลยผมเห็นหลายๆทีแล้วแชงค์พยายามทำแบบนั้นนะเนี่ยอย่างเงี้ยเดินมาจะเช็คจะอะไร โดน snipe ยัดเข้าหน้าเข้าไปฮะ โอ้แต่รอบนี้มีกล้ามเนื้อครับเดินมาอย่างเยอะครับผมใส่เข้ามาด้านบนแวะเข้ามาแล้วในจังหวะนี้มีกินรับเละเลยครับแต่ช็อกไปโดนเซเว่นเกทูแต่ด้านหลังนะครับแคลรี่ก้องโดนไฟเตอร์และมาจ้าปีศาจและวิญญาณเข้าไปหลอกหลอนใส่เข้าไปนะครับเข้าไปสิงใส่ตัวแฮมไว้ก่อนครับผมสแนปเปอร์เข้าไปซื้อเวลาไว้เยอะเลยทีเดียวส่วนด้านหลังครับเซเว่นเกทูบอกคิดถึงบ้านคิดถึงบ้านเหลือิเกินโอ้โหวิ่งเข้าไปครับลุง
โดดยัด อิกน ส หายไปฮะแล้วตรงนี้3 ต่อ 5 คนนะ HybridX ไม่เสียใครเลย ตัวของดักเลเยอร์ยังอยู่แฮมต้องวิ่งหนีออกมาก่อนฮะกระสุนตามหลังมาไวๆบายดิสอยากจะเล่น flicker เข้าไปเหรอฮะ
โอ้
ตายสิครับรออะไรชาเมเปิลตอนนี้น่าจะต้องยอมมอบแล้วก็ดีไม่ดีจะจบเกมเอาตรงนี้เลยฮะ
โห เอาแล
เหลือแค่คน้เดียวฮะแฮมมีแครี่กล้องกำลังจะเกิดตามมาอีกไม่นานแต่
ว
HybridX ยังเหลือครบทั้ง5คนฮะ
ยาวๆไปครับจังหวะนี้ครับป้อมตรงกลางน่าจะเสียด้วยครับผมน่าจะเสียยาวเลยอาจจะเสียป้อมในด้วยฮะ ไหลเข้ามาในจังหวะนี้ครับต้องเอาตัวเข้ามาแลกครับแฮมพยายามจะมา
ขอล้าง wave ก่อนฮะ
wave เคลียร์ wave ได้สวย flick ออกไปครับผม
โหทำดีฮะ
โอ้โหแฮมเคลียร์ได้พอดีครับ
save เกมไว้ได้ฮะตอนนี้น่าจะต้องไปดูที่ดักเลเยอร์กันต่อ
หวาดเสียวมากครับโอ้แต่ play เมื่อกี้ของลาวนะนั่นคือเสี่ยงทีเดียวนะฮะ
flicker ข้ามกำแพงไปเองด้วยนะฮะยอน
โอ้
ตายทันทีไม่มีรีรอเลยฮะ
เดี๋ยวปาเป็นตัวที่เรียกว่าถูกเพ่งเล็งอยู่แล้วนะจ้าเอ๋สวัสดีครับ <laughs> ทักทีก็นะ 15-20% ของเลือดครับเจ็บจัดๆเอลสูก็โอ
อุ้ยแครี่กล้องอู้
ย
้
เกือบตายฮะไปดูดเลือดด่วนเลยครับผม แฮมเข้ามาเช็คครับเฟสเช็คเจอไคโตะยัดครับยัดเอาตายด้วยนะฮะเดดแอสซันเซ็ตเข้าไปเบิร์สเข้าไปหนึ่งที
อุ้ยรอดก่อนนะแฮมปาดสุดท้าย
รีทาลิเอทเข้ามา เรียบร้อยครับปิดเกมโดยบีกินนะ
เปิดที่ดัสเลเยอร์ทันทีฮะ
โอ้เสียแน่นอนครับจังหวะนี้
4 ต่อ 5 คนนะราวนะตอนนี้ดูเหมือนว่าจะตกที่นั่งลำบากซะแล้ว
ครับผม
HybridX ครับผมทำได้ดีกว่าจังหวะตรงนั้นยืนเฝ้าพุ่มอยู่ฮะแล้วเป็นไคโตะที่ลงโทษแฮมไปเต็มๆ
โอ้โหเฮียก็ดูตังคิวก่อนดิ
หลุดไปแล้วฮะ
คือแบบ เพื่อนนี่สเปซตั้งแต่แรกแบบเต็มที่เลยฮะบอกว่าเอาไปเลยครับเดี๋ยวทนให้เองฮะแล้วทนอยู่ในจุดที่เขาเริ่มเก่งแล้วครับคุณผู้ชมครับ
แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องดูกันต่อด้วยว่าไม่ใช่ว่ามีเงินเยอะแล้วจะสามารถทำได้ตามตัวเลขหรือเปล่า
จริงฮะ
จังหวะ teamfight ถ้าเกิดโดน2 carry ยำเองก็แอบเครียดอยู่ฮะ
ถูกต้องแล้วอยู่ที่จังหวะการเล่นล้วนๆนะฮะ
ถูกต้องฮะไคโตดาบแดงมาแล้ว
โอ้แต่สิ่งที่ยอนน่าจะเซ็งมากครับเฮียคือมาจ้าบาล็อกนี่แหละฮะ
ครับ เอจิ
ได้เข้ามา
ส3ตัว
เต็มที่อ่ะ
4ด้วยฮะขอโทษทีมาล็อกเองก็ซื้อ
<laughs> เหลือเอลสูแล้วคนเดียว ตัวนี้ไม่น่ามั้ง
จอลำบากอยู่ว่า armor เยอะอยู่แต่ว่ามีมุรามาสะแล้วฮะแต่ก็แน่นอนว่า
ใช่
ยังคงไม่ใช่งานง่ายอยู่ดีฮะ
ครับผม
แต่ยอนก็คือยอนฮะยังประมาทไม่ได้จนถึงจังหวะสุดท้าย
อะไรครับ ไปดูกันต่อครับตรงนี้ ป้อมตรงกลางก็เหลืออยู่ด้านในนะฮะแล้วจะปิดเกมได้หรือเปล่าครับตรงนี้ทางตัว HybridX เพราะถ้าพลาดนิดหนึ่งแล้วยอนได้ยิงฟรีก็ตายหมดเหมือนกันนะเพราะว่ายอนก็ชิ้นสุดท้ายกำลังจะมาแล้วล่ะครับเกาะเกิด
หรือดาบแดง
<laughs> หน่วยดี
ก็ไม่แน่นะ
ไม่แน่นะฟูดามไปเลยอะ ไปให้สุดนะไบดิส แต่อยู่ในจุดที่ฮะ HybridX นี่เล่นแผงหน้าดูเหมือนจะมีความมั่นใจมากฮะ fighter เยอะเหลือเกินครับบวกกับมาจ้า
ยืนรอซูมอยู่ครับแชงโดนไปที่
โอ
carry กล้องก่อนนัดห้นึ่ง
ยแม่นเกินไปใส่ตัวสำคัญซะด้วยนะครับหนึ่งนัดที่ว่าเนี่ยต้องกลับไปการบ้านกลับไปรีเลือดนะครับ
ย้อนด้วย
นัดที่2ครับผมโอ้โหเรียกว่ามาตามนัดครับแต่ว่ายังปิดป้อมตรงนี้ไม่ได้ฮะ
ได้เลือดป้อมไปบ้างไหมเมื่อกี้ก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่ฮะเอลสูเป็นตัวยิงไกลแต่ว่า เมื่อกี้เน้นในการยืนซูมก่อนที่จะไปยิงป้อมแหละฮะปังเขาให้
โอ้โดนชาเมเปิลนะโดนใครก็เจ็บครับ
แล้วเข้าแล้วครับผม
ใส่เข้าไปแล้วครับเดนแอสเซนก็ไปแล้วไปยิงอัดหลังใส่ตัว 7K2 ครับเลือดจะไม่เหลือเอาแต่ไคโตะเข้าไปแล้วเสียชีวิตก่อนเลย
เอ
คิเรียสก็มี
๋
Dark Blessing ครับแต่โดนเข้าไปเจ็บเหมือนกันครับ คือเจ็บแหละแต่ยังดีที่ออกมาได้ครับและ carry กล้องก็ได้ยิงนะทางตัวไบดิสก็ได้ยิงเหมือนกันครับผม
ไม่ได้ป้อมด้วยฮะจุดสำคัญเลยเมื่อกี้เอลสูพยายามจะเดินเข้าไปยิงป้อมแต่ว่า creep หมดไปก่อนแล้วฮาร์ดช็อตมาพยายามจะเช็คไปตอนนี้กลายเป็นว่า HybridX คนน้อยกว่านะฮะไคโตะที่เป็นคนเปิดไฟให้ตายลงไปฮะแล้วเพื่อนที่เหลือไม่สามารถเก็บอะไรได้ด้วยแฮมพุ่งเข้าใส่แล้วตอนนี้
เอาแล้วใส่เข้ามาตรงนี้ครับผมยัดเข้ามาหาแชงเลยครับแชงต้อง flick หนีฮาร์ดช็อตเกือบโดนแล้ว
เฮ้ย จังหวะ burst ด้วย ulti พอดีฮะเอลสูตายลงไปแผงหน้าตรงนี้เริ่มจะเก็บยอนไม่อยู่หรือเปล่าเป็นฝั่งราวนาได้บุกคืนบ้าง
เอาเลยครับ
carry กล้องอ้อมมาจากด้านขวาได้ buff แดงเสร็จแล้วตอนนี้ HybridX เริ่มที่จะเสียกระบวนฮะ แตกพ่ายหรือเปล่า
เอาแล้วป้อมกลางระเบิดแฉงอีก30วินะครับ
แปลกแปลกฮะแล้ว carry ตัวสำคัญหายไปด้วยนะฮะ
แล้ว ใช่ครับที่กำลังจะพูดเลยครับผมการตายของเอลสุนี่เป็นเรื่องใหญ่มากนะครับ
ช็อก
ช็อกใส่เข้ามาเกี่ยวโดนยอนครับแต่ไม่อยู่ในระยะที่จะไปบวกได้ครับเพราะว่าเอลสุยังไม่เกิดครับ damage หลักของทีมอีกตัวหนึ่งไม่อยู่ฮะ
เน้น wave clear อย่างเดียวฮะ ให้เกมมันช้าลงก็พอ ราวนะฮะเดินไปที่ Dark Slayer เป็นของเขาบ้างแล้วนะฮะหลังที่ HybridX ได้ไป2ตัวแรกฮะตัวที่3ในเกมนี้เป็นของราวนะสักทีฮะตัวแรกของเขา
ใช่ครับ
อยู่ดีๆเกมก็เครียดฮะ
แต่จริง
จากตอนแรกที่ดูจะเป็นฝั่งของ HybridX ที่ได้เล่นแบบตามใจชอบ พอถึง late game เริ่มจะเอายอนไม่อยู่แล้วนะฮะ
โอ้ยดักแคมป์น่าจะรู้อยู่ครับด้านขวามีคนนะครับพยายามจะเดินซื้อ skill อยู่โอ้โหแล้วซูมไปโดน carry กล้องครับ1ดอกครับ แต่ว่ายังดีครับมีดูดเลือดได้นะครับแต่ว่า wave ตรงนี้ด้านบนเซตไว้แล้วนะครับ เซต wave บนจากทางด้านราวนะนะครับผม วิ่งเข้ามาอยากจะได้มาดักด้านบนครับ
ไคโตะยืนซ่อนตัวอยู่ตรงนั้นฮะ
ยังไม่มีใครเช็คนะครับผม ยังไม่มีใครเช็คจริงๆด้วยครับโอ
ยอน้โดนหนึ่งนัดไปหรือเปล่าไคโตะ
จะ ไปแล้วใส่เข้าไปหน่อยโอ้โหใครก็ได้ช่วยด้วยเข้าไปสิงครับ flicker ลากออกมาก่อนแล้ว burst ใส่ทางด้านตัวของยอนเสียกรอเกิดไปแล้วด้านหน้าครับยอนยังไม่ตายแต่ตายตรงนั้นเรียบร้อยโอ้โหตัว
ได้ก็เกิด ยอนตาย
VIP ตายด้านหลังครับแฮมจะตามเข้าไปช่วยครับแต่ว่าไม่รู้จะช่วยยังไงแถวหน้าเขาได้เซตตัวการที่ไม่ได้เห็นพุ่มตรงนั้นเพียงหนึ่งพุ่มกำลังจะเปลี่ยนรูปแบบของเกมนี้ไปตลอดกาล
แล้วเฟเว่นเคทูกำลังไล่ไขบีกินอยู่แต่บีกินไม่ยอมให้ไปไหนเท่าไหร่ครับป่าโดนหนึ่งทีติดดาบแดงแล้วแต่ว่านั้นป้อมเริ่มที่จะไม่กล้ายิงแต่แฮมโซนิกเก็บดาบเขียวใช้ตัวของดิเซนเกตมาแชงซูมและขอยิงเต็มหลังของแฮมร่วงลงไปไม่มีก่อเกิดเหลือเซเว่นเคทูคนเดียวไฮบริดเอ็กซ์ครบทั้ง5คนจะเอาจบเกมเลยหรือเปล่าครับแบบนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เอลสูของแชงครับได้เห็นแล้วว่าคนนี้ไทยจับคือจบครับผมเอลสูแม่นมากๆอะ
แล้วนัดที่ทำให้ยอนตายตรงนั้นก่อนที่ไคโตะจะเข้าไปปิดก็สำคัญมากด้วยฮะ
โอ้โหแล้วจะปิดเกมทันทีครับช็อคเข้าไปไล่ก่อนเลยแล้วจะปิดบ้านแล้วครับตอนนี้ครับ HybridX กำลังได้เปรียบและกำลังจะปิดในซีรีส์ไปด้วยสกอร์ 3-2 ฮะ
แล้วราวันทับบุกมาตลอดในเมื่อตอนที่ได้เปรียบขึ้นมาแล้ว โดนเอลสูนัดนั้นหนึ่งนัด
แล้วเจอจังหวะพุ่มนั้นครับพุ่มพิศวงครับผมเป็นพุ่มที่เรียกได้ว่าเป็นพุ่มมรณะแล้วกันเพราะว่าไอ้พุ่มตรงนั้นน่ะเคยไปถามโปรมาแล้วเพราะว่ามันเป็นพุ่มที่
ไม่ค่อยเช็คกันนะ
ไม่ค่อยเช็คใช่เฮียพอไม่เช็คแล้วเนี่ย comp ของเขาที่เป็น comp ที่ต้องตั้ง formation การยืนที่มันต้องเป๊ะ
ฮะ
ไปเจอจังหวะไล่ของไคโตะครับนั่นออกมาไกลแล้วคือ flick หนีไปไกลๆเลยนะแต่ว่าพอดีดันเป็นอเลนครับผม
ฮะ แต่ช็อตแรกบายดิสเหมือนจะห่วง flicker เกินไปด้วยฮะพอโดนเดสเซตก่อนค่อย flicker ก็เลยหนีไม่ทันนะถ้าเกิดเห็นปั๊บ flick เลยอาจจะรอดก็ได้แต่ว่า
ตอนแรกเหมือนลังเลอยู่นะ
กำลังคิดอยู่ว่าจะเอายังไงดีแต่ว่าไคโตะเขาคิดว่าทำไวกว่าก็เรียบร้อยไป
ไคโตะนี่คือแบบเต็มเกียร์เลยแบบไม่สนใจแล้วหน้าที่ของฉันคือถ้าเกิดว่าราคายอนได้หลายๆอย่างของทีมเขาก็จะง่าย
แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆฮะ23-14 kill และเป็น score kill ที่อาจจะดูเหมือน HybridX ตบมาตลอดแต่ว่าก่อนชนะเนี่ยราวานะเกือบจะ win แล้วนะฮะ
โอ้คือถึงจะบอกว่าเอลสู damage มันเวอร์อยู่แล้วครับ <laughs> แต่ว่าเกมนี้แชงทำเยอะทีเดียวและจริงๆเนี่ยทีมทาง Hybrid X เนี่ยก็มีช็อตพลาดอยู่บ้างเหมือนกันแต่ช็อตที่สวนคืนได้ต้องบอกว่าไอเดียดีจริงๆฮะ โอ้โห
ยิงสอดแบบทะลุมากี่ตัวก็ไม่รู้ว่าไปโดนยอนตรงนั้นพอดีไคโตะก็เลยแบบต้องทำแล้วว่ะเพื่อน
แม่นมากแล้ว
แล้วก็ทำได้จริงๆฮะ
ใช่ครับและนี่เป็นแค่แมตช์แรกเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับในแมตช์ต่อไปนะครับเรียกว่าก็เดือดไม่แพ้กันนะครับเป็นตัวของ Antidote Alpha วันนี้นะครับที่เรียกได้ว่าต้องมาโชว์ฟอร์มกันหน่อยครับยังไงเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวมาเจอกันในแมตช์ถัดไปอย่าเพิ่งไปไหนครับ